เมื่อยืนหยัดต่อสู้ผู้กดขี่ ประชาชนย่อมมีชีวิตใหม่เมื่อท้องฟ้าสีทองผ่องอำไพ ประชาชนย่อมเป็นใหญ่ในแผ่นดิน กลอนบทนี้เป็นของคุณวิสาคัญทัพ แต่งมา40กว่าปีแล้วครับ กลอนบทนี้เป็นแรงจูงใจให้คนสาวคนหนุ่มในสมัยนั้น ลุกขึ้นมาต่อสู้ทางการเมือง ลุกขึ้นมาต่อสู้เรียกร้องประชาธิปไตย ลุกขึ้นมาต่อสู้กับความไม่ชอบธรรม โอ้ยเป็นแรงบันดาลใจเยอะมาก ฉะนั้นวรรณกรรมแค่4บรรทัด กลอนบทเดียวนี่แหละครับ ที่เป็นแรงบันดาลใจให้เกิดการต่อสู้ทางการเมืองได้ คำว่าประชาชนย่อมเป็นใหญ่ในแผ่นดิน ไม่ได้แปลว่า ประชาชนทุกคนจะมีอำนาจเป็นใหญ่ ในแผ่นดินเหมือนกันหมดไม่ใช่ คำว่าประชาชนเป็นใหญ่ในแผ่นดินแปลว่า ผู้ปกครอง จะเห็นหัวประชาชน คำนึงถึงความรู้สึกของประชาชน ไม่เอาเปรียบประชาชนไม่กดขี่ประชาชน นี่คือความหมายว่าประชาชน เป็นใหญ่ในแผ่นดิน ในทางการเมืองของการปกครองระบอบประชาธิปไตย ประชาชนเป็นใหญ่ในแผ่นดินแปลว่าเสียงของประชาชน ส่งไปถึงผู้ปกครองบ้านเมือง ให้ผู้ปกครองบ้านเมืองคำนึงถึง เสียงของประชาชน อาจจะผ่านสื่อ อาจจะผ่านฝ่ายค้าน อาจจะผ่านผู้แทนราษฎร หรืออะไรก็ตามแต่ แต่ว่าประชาชนสามารถที่จะส่งเสียงบอกให้กับผู้มีอำนาจผู้ปกครองได้ ว่าสิ่งที่ประชาชน อยากเห็นประชาชนต้องการจะให้เป็น ประชาชนต้องการอะไร นี่คือความเป็นใหญ่ อย่างหนึ่งในระบอบประชาธิปไตยคือเสียงของเราเป็นใหญ่ เสียงของเราได้รับการรับฟังเสียงของประชาชนสะท้อนไปถึงผู้บริหารประเทศ คำว่าประชาชนเป็นใหญ่ในแผ่นดิน แปลว่าทั้งทางการเมืองทางสังคมทางเศรษฐกิจ ทางเศรษฐกิจ ประชาชน จะไม่มีความเหลื่อมล้ำในทางเศรษฐกิจ มากเหมือนทุกวันนี้ คนรวยรวยกระจุก คนกลุ่มเดียว มีเงิน รวมกันแล้วเนี่ยมากกว่าคนไทยเกือบทั้งประเทศมีเงินอันนี้แปลว่ารวยกระจุกจนกระจายมีความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ ประชาชนต้องการให้รัฐบาล ทำยังไงก็ได้ที่จะให้ช่องแคบความเหลื่อมล้ำ ระหว่างคนจนกับคนรวย แคบลงมา ไม่ใช่กว้างอย่างทุกวันนี้ นี่ก็แปลว่าเสียงของประชาชนเป็นใหญ่ ประชาชน อยากให้ ผู้ปกครอง แก้ไขความเหลื่อมล้ำทางความยุติธรรม ประชาชนไม่อยากเห็นกระบวนการยุติธรรมมีความเหลื่อมล้ำ คนจนกับคนรวยมีคดีความกัน คนรวยได้เปรียบคนจนเสียเปรียบ คนมีตำแหน่งกับคนไม่มีตำแหน่งเป็นคดีความกัน คนมีตำแหน่งได้เปรียบคนไม่มีตำแหน่งเสียเปรียบ คนที่มีสถานะทางสังคมต่ำกว่าย่อมเสียเปรียบคนที่มีสถานะทางสังคมสูงกว่าเสมอ นี่คือหลักการของการเรียกร้องว่า ทำยังไงให้ประชาชนมีความเสมอภาค ทางกระบวนการยุติธรรม ยังไงถึงจะเรียกว่าประชาชนย่อมเป็นใหญ่ในแผ่นดิน ตามบทกลอนของคุณวิสาคัญทัพ ความเหลื่อมล้ำทางสังคม ช่วงเวลาที่ผ่านมา เราก็จะเห็นว่า เมื่อประชาชนไม่ได้เป็นใหญ่ในแผ่นดิน มันมีความเหลื่อมล้ำทางสังคมเกิดขึ้นมากมาย ความเหลื่อมล้ำทางสังคมทางด้านเศรษฐกิจความเหลื่อมล้ำทางการเมืองความเหลื่อมล้ำทางกระบวนการยุติธรรม ทั้งหมดเหล่านี้ เราอยากเห็นความเปลี่ยนแปลง เราต้องการเห็นสิ่งที่ คุณวิสาคัญทัพเขียนไว้ว่า ประชาชนย่อมเป็นใหญ่ในแผ่นดิน ผมถึงบอกว่า กลอนบทเดียว4บรรทัดเท่านั้น สร้างแรงจูงใจให้คนรุ่นหนุ่มรุ่นสาว เรียกร้องต่อสู้ในทางการเมือง สร้างแรงบันดาลใจให้คนออกมาเรียกร้อง ต่อสู้ ให้แก้ปัญหาทางสังคม ให้แก้ปัญหาทางเศรษฐกิจ ให้แก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำในทุกๆด้าน ฉะนั้น หัวข้อวันนี้ก็คือว่า วรรณกรรมทางการเมือง สร้างแรงจูงใจได้ยังไง ก่อนที่ยกตัวอย่างมาบทนี้บทเดียวนอกจากนั้น ยังมีอีกเยอะนะครับ ที่คนหนุ่มสาวในอดีต ได้อ่านหนังสือได้อ่านวรรณกรรม แล้วเกิดแรงจูงใจ คนรุ่นผม อ่านหนังสือชื่อปีศาจของเสนีสวพงศ์ พระเอกชื่อสายสีมานางเอกชื่อรัชนี คำพูดของสายสีมาที่ระเบิดอารมณ์ออกมาแล้วไม่ใช่ระเบิดอารมณ์หรอกครับระเบิดคำพูดออกมา ต่อหน้า พ่อแม่ ของรัชนี ซึ่งเป็นแฟน ซึ่งเป็นผู้ลากมากดีเป็นคนมีสถานะทางสังคม คำพูดของสายสีมา ทำให้คนหนุ่มคนสาวที่อ่านหนังสือ เรื่องปีศาจของเสนีสวพงศ์ มีความฮึกเหิม ที่จะต่อสู้ กับความไม่เป็นธรรมของชนชั้น ก็คือ ต้องการเรียกร้องความเสมอภาค นั่นก็คือเรียกร้องหาระบอบประชาธิปไตย มีบทกลอนอีกหลายบทกลอนมีวรรณกรรมอีกหลายบท มีหนังสืออีกหลายเล่ม ที่เมื่ออ่านแล้วเนี่ย สร้าง แรงจูงใจให้กับคนหนุ่มคนสาว ลุกขึ้นมาต่อสู้ทางการเมืองแม้กระทั่ง คนหนุ่มคนสาวที่ต่อสู้ทางการเมืองตอนนี้ เขาก็มีแรงจูงใจ จากการอ่านหนังสือ จากการดูคลิป จากการติดตามข้อมูลข่าวสาร ทั้งหมดนี้ คือตัวอย่าง ว่าวรรณกรรม สร้างแรงจูงใจทางการเมืองได้ยังไงครับ